ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมอาร์มนะครับ
ไม่ต้องเอ่ยชื่อ
ว่าจะโทรปรึกษาเรื่องบางเรื่องนะครับท่าน
มันเรื่องอะไรวะ
ก็เรื่องร้านขายเหล้านะกะลุง
แล้วยังไง
ยังว่าเลื่อนไปติ๊กๆว่าบ่เปิดสักเตือ
ไม่รู้ ไม่สนใจ
ก็แล้วบัดใดมันจะเปิดผมนี่ส้มปากขนาดนักบ่เดี๋ยวนี้
อยากเหรอ
ยากาศพะทะจะลงแดงแล้วเนี่ย แล้วลุงจะใส่เหล้ามาแรงนี่
ก็รู้อยู่จะมาถามส่งเดชอยู่นั่นแหละ
ก็ขอให้เขาเปิดร้านวันเนี้ยเลยได้ก่อ
ไม่ได้ อย่าเรียกร้องกันมากนักเลยนะทำให้ไปแล้ว
แล้ววันนี้จะไปซื้อกับแก๊บกับแกมที่ไหน
ตลาดนัด
แล้วเขาขายอย่างบ้านลำนะ
ขายเนื้อขายหมูขายอะไรก็ว่าไป
โอเค บึดป้ากันนะใส่เหล้านะ
แต่พร้อมตลอดอะ
โอเคครับผม